ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันนะคะ วันนี้ก็มาถึงคิวนี้ค่ะ Oracle 55 ใบของคุณ Yanik Silver นั่นเองนะคะ ชื่อชุดก็คือ The Cosmic Journey Oracle ว้าว วันนี้พาขึ้นไปจักรวาลอีกแล้ว ท่องจักรวาลกันอีกแล้วนะคะ เป็นการเดินทางไปสู่จักรวาลนั่นเองนะคะ โอเค ชุดนี้เนี่ยก็คือจากที่ Asia Books นั่นเองนะคะ แล้วก็ราคาคือตามนี้เลย อันนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นแบบแนวแบบ ยุค เขาเรียกอะไรเดีย ศตวรรษที่ 21 นะ แล้วก็เป็นแนวแบบ visionary เป็น entrepreneur อะไรเนี่ย คือก็คงจะเป็นแนวแบบ ได้เรื่องราวของการ ออกไปในมุมของวิสัยทัศน์ มองการไกลมองก้าวไปข้างหน้า <chuckles> อารมณ์ประมาณนี้ คือด้วยผู้แต่งเองอะค่ะ เขามีความเป็นแบบ ออกไปในเชิงของธุรกิจอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็คือมีความรู้ทางด้านนี้ มีความเชี่ยวชาญทางด้านพวกนี้ด้วยนะคะ เขาก็เลยน่าจะเขียนออกมาในมุมของการที่จะให้ความรู้เราได้ด้วยเนาะ นอกเหนือจากการที่จะเป็นแค่ just oracle หรือว่าเป็นไพ่ที่เอามาใช้ดูใช้ทำนายใช้อะไรเงี้ย เราว่ามันให้ข้อคิดแล้วมันก็จะให้การปฏิบัติในเชิงของการมีความเป็น practical เป็นเชิงของการฝึกปฏิบัติมากขึ้น แล้วก็มีความก้าวหน้ามากขึ้นในมุมนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าชุดนี้นะคะ ของคุณ Yanik Silver นั่นเองนะคะ อุ๊ ทำไมชื่อคล้ายๆ เอ้ย นามสกุลคล้ายๆกับอีกคนเมื่อกี้ที่เราเปิด ทูชาซิลเวอร์ โอ้โอ นะคะ คนนี้คือยานิก อ๋อโอ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ชุดนี้ทั้งหมด ทั้งหมดคือ 55 ใบนะจ๊ะ จะแกะค่อนข้างยากนิดนึง ตัวพลาสติกมาจะค่อนข้างหนา แต่ว่า <chuckles> whatever ยังไงก็ไม่หนาเท่า ของ คิโนเนาะ <chuckles> โอ้โห ถึงกับ สวยงาม สวยงาม อันนี้เนี่ย จริงๆต้องบอกว่า โอ้โห พอแกะกล่องออกมาแล้วมีความสวยงามมากๆเลยนะคะ มีรูปดวงตาอยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวอักษรเป็นแบบมีความ เมทัลลิกเล็กน้อยนะคะ ไม่เยอะ ไม่เยอะ เมทัลลิกเล็กๆ เล็กๆ เท่านั้นเองนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ เห็นแบบเต็มๆกันแบบนี้ แล้วก็ unbox เลย ฟรึบ โอ้โห เปิดมาข้างในนะคะ จะเป็นรูปแบบนี้ สวยงาม เดี๋ยวขอวางตรงไหนได้ นี่ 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 อย่างนี้นะ Cosmic Journey Oracle ชื่อก็เพราะแล้วนะ อู้ คือเราอะไปอ่านข้อมูลของคุณยานิกเนี่ยนะคะ แล้วก็เจอว่าเขาอะชอบเขียนแบบ คือเหมือนกับเขาจะมี เขาเรียกอะไรนะ เหมือนอารมณ์คล้ายๆนะ แต่ไม่ใช่ คล้ายๆ mind map คือจะใช้สี จะเล่นสีเนี่ย อารมณ์ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยจะใช้สีแล้วก็วาดแบบอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย เวลาเราจะอ่านเราก็อ่านงี้ You keep coming back over and over again to what you love just with the new wisdom at every turn and new expression from your heart path อ่านจนจบเสร็จแปลไม่ออก เพราะว่าเวียนหัวกับไอ้ตัวอักษรพวกนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบเป็นไอเดียเขาอะเนาะ ก็ดูน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ดูมีความสดใส ดูมีพลังบวกดีนะคะ เดี๋ยวดูคู่มือกันนิดนึงนะคะ ตัวคู่มือเนี่ยจะค่อนข้างหนานะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของ ข้างในเนี่ยก็จะเป็นแบบกระดาษ สีขาวปกติเลยนะคะ ไม่ได้มีการเคลือบเงาใดๆทั้งสิ้นนะ ก็จะอ่านง่ายอีกแบบหนึ่ง มันไม่สะท้อนแสงนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว สารบัญเขา ตัวไพ่ก็ ตัวไพ่ ตัวคู่มือเขาเนี่ยค่ะ ก็จะมีบอกถึงวิธีการใช้ไพ่ Oracle ชุดนี้นะคะ รวมไปถึง spread ด้วยนะเนี่ย อ๋อ ว้าว We are the creators, producer and consumers of our own reality because we are conscious itself. โอ้ โอเค มี introduction นิดนึงนะคะ แล้วก็บอกถึงเกี่ยวกับชุดนี้นะคะ Oracle Deck เนี่ยเป็นเครื่องมือในการที่จะแบบเข้าไปสู่ into a force force ก็คือ whether is the wisdom of the universe เพื่อที่จะนำคำตอบให้มันแบบเหมือนกับ นำคำตอบมาให้กับคุณ แล้วก็ให้มันกระจ่างชัดมากขึ้น คุณอาจจะมีปัญหาหรือ มีข้อสงสัยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไพ่เนี่ยก็จะช่วยส่วนหนึ่งให้คุณเห็นคำตอบได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ว้าว เหมือนกับเข้าไปค้นหาในจิตใจของคุณ อารมณ์ประมาณนี้ <laughs> อ้าว this deck เนี่ย คือชุดนี้เนี่ย เขาจะมีไพ่ Oracle ทั้งหมด 44 ใบนะคะ แล้วก็มี Cosmic Conversation อีกประมาณ 11 ใบใช่ไหม เป็นแบบการ์ด Q&A เหรอ Cosmic Conversation mean to deepen ลงลึกไปในคำตอบที่คุณได้รับ ไม่เหมือนกับ Oracle Card นะ ไอตัว 1 ถึง 44 Cosmic โอ้ มี 44 บวกอีก 11 นั่นเองนะคะ ขอดูนิดนึงนะ 44 เนี่ย แล้วก็บวกกับอีก 11 เขาก็จะใช้เป็นอักษรโรมันแบบนี้นะคะ The Universe Your 11 year old self Your 111 ปีนะ year old self แล้วก็ Divine Dragon เนี่ย พวกนี้นะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นอีกหมวดหนึ่งที่เป็น Cosmic ที่เขาแบบเหมือนกับเป็น Q&A ให้ เป็นการ์ด Q&A ให้ แล้วก็เกี่ยวกับผู้เขียนว่าผู้เขียนเป็นอะไรใครยังไงมา เป็นใครอะไรยังไงนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะพูดถึงอะไรเนี่ย check box ด้วย เอา มี check box อีก Cosmic check boxes โอ้ ดูเป็นแบบแนวผสมผสาน คือไม่ใช่ คงไม่ใช่แค่แบบคนที่แบบเล่น Oracle อย่างเดียวเนอะ คือคงเป็นแบบแนวที่มีการศึกษา มีความรู้อะไรที่เป็นเชิง business มากกว่า เชิงที่เป็นแบบเรื่องราวของจักรวาลมากกว่า อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขียนหนังสือ ทำธุรกิจด้วย อะไรหลาย ๆ อย่างนะ อันนี้เดาเองนะ เดี๋ยวนะ งั้นเดี๋ยวไปดูข้างหลังก็ได้ ดูตัวผู้เขียนเขานิดหนึ่งก็ได้นะคะ จะได้เข้าใจคอนเซปต์เขานิดหนึ่งว่า เอ๊ะ ทำไมเราถึงอ่านไม่รู้เรื่อง ไม่ใช่ <laughs> Yanik Silver นะคะ เขาเป็นแบบถูกเรียกว่าเป็น Cosmic Catalyst More Maverick Mischief Maker โอ้ คืออะไรวะ เอาแม่เจ้า คือแต่ละคำคืออ่านแล้วไม่รู้เรื่อง <laughs> นะคะ He redefines how business is played in ศตวรรษที่ 21 at the intersection of innovation คือแนวแบบเป็นแบบพวกแบบ <laughs> เขาเรียกอะไรดีอ่ะ เหมือนพวกปฏิวัติปฏิรูป คืออย่างงี้ มันก็จะมีคนที่เป็นแบบแนวแบบเข้ามาเปลี่ยนวงการ สมมุติว่าเปลี่ยนในเรื่องของการในเชิงของสมมุตินะ เชิงของธุรกิจแล้วมันแบบยุ่งวุ่นวายมากๆใช่ไหม คนนี้อาจจะแบบทำให้ธุรกิจมันดูไม่น่าเบื่อ ดูเป็นแบบยุคใหม่ อารมณ์เป็นคนแบบยุคใหม่อ่ะ เป็นคนรุ่นใหม่ เป็นคนที่แบบพร้อมจะเปลี่ยน คือดูจากวิธีการแล้วกัน เวลาเขานำเสนอหรืออะไรเงี้ย มันก็จะดูแบบ ว้าว ว้าว อารมณ์นี้ ดูให้มันแบบมีความสุขสนุกสนานอารมณ์นี้ ไม่ใช่แค่เรื่องน่าเบื่ออะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็เขาทำให้เรื่องแบบเรื่องราวที่มันซีเรียสซีเรียสอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะปรับเปลี่ยนแปลงได้นะคะ โอ้โห นำเสนอมุมมองใหม่แล้วกันอะให้เราเข้าใจว่าเขาเป็นคนที่ มาเสนอในอีกมุมมองหนึ่งที่แตกต่างออกไปนะคะทำให้เราได้เห็นภาพอะไรที่อาจจะดึงอนาคตเข้ามาให้ใกล้เรามากขึ้นนะคะแต่ว่าผสมผสานในเรื่องราวของจักรวาลด้วยนะคะ อะไรพวกนี้ ยานิกเขาเชื่อว่าเราทั้งหมดเนี่ยเราทุกคนเนี่ยล้วนมี Cosmic Alarm Clock เป็นของตัวเองนะคะ มีเวลา มีนาฬิกาปลุก ซึ่ง goes off at exactly the right time to fulfill all our destiny of greatness คือเรียกว่าเป็นนาฬิกาที่เหมือนแบบประมาณว่า มันจะ ถึงเวลาที่แบบโอเคเหมาะสมแล้วที่จะได้รับสิ่งที่แบบดีๆเติมเต็มเป้าหมายชีวิตของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเริ่มแบบ เสียงเนี่ยมันจะค่อยๆเหมือนกระซิบ แล้วค่อยๆดังขึ้นดังขึ้นแล้วมันจะค่อยชัดขึ้นชัดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณเนี้ย He spent his life exploring that connection of head, heart and highest purpose เขาใช้เวลาทั้งชีวิตของเขาเนี่ยเพื่อค้นหาค้นคว้าค้นพบ <chuckles> การเชื่อมโยงระหว่างหัวใจ คือสมองอะเนาะหัวใจแล้วก็ life purpose ของเขาอะคือแบบเหมือนกับจิตวิญญาณเบื้องสูงของเขาเนาะ อ่านไปจนจบแล้วก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ คืออารมณ์เหมือนแบบคนเนี้ยเขาจะเป็นแนวแบบว่า แนวแบบมาเปลี่ยนแปลงอะเอาเป็นว่าคุณจะได้มุมมองใหม่ๆจากการนำเสนอของเขาแล้วกันสำหรับไพ่ชุดนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากันต่อเนาะในส่วนของไพ่ชุดนี้ How to work with the Cosmic Journey Oracle นะคะ ยังไม่ได้อ่านเลยนะ คิดว่าน่าจะใกล้ๆกันกับเวลาเราดู Oracle แล้วกันเนาะ I am that I am I am infinite source I am boundless love I am joyful abundance optional after the meditation อ๋อโอเคทำ meditation ไปก่อนนั่งสมาธิทำสมาธิไปก่อนนะคะ ที่ให้จิตนิ่งนะ แล้วก็ you can listen the cosmic อ่ะโอเค โฆษณาขายของก่อนนะคะ How to divide and shuffle the cards บอกวิธีการสับไพ่อะไรอย่างนี้ เหมือนกันกับชุดอื่นๆเลยนะ Upside down cards connect to your true creativity and wisdom. If you draw a card upside down, then use the non-dominant hand to answer. โอ้ บอกวิธีการนะเนาะว่าถ้าไพ่มันเป็นอย่างนี้กลับหัวอย่างนี้เป็นยังไงอะไรอย่างนี้ Dive deeper with the cosmic โอเค เขาก็จะบอกวิธีการใช้ไพ่ของเขานะคะ รวมไปถึงอะไรเนี่ย Q&A with the Divine Dragon <laughs> โอเค เป็นการถามตอบกันระหว่าง <laughs> คุณยานิก <laughs> โอเค มี layout ด้วยนะคะ นี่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  layout ของเขานะคะ Phoenix Fire เป็นแบบ 3 ดาว เอ้ย ไม่ 3 ดาว 3 ใบ 3 ดาวมาจากไหนเนี่ย โอเค มี layout แบบนี้นะคะ แล้วก็ โอ้ มี layout หลายแบบนะเนี่ย อันนี้เป็น 11 ใบ แล้วก็ Final message from the universe to send you on your cosmic journey นะคะ มีข้อความอะไรที่ส่งมาให้ อย่างนี้เขาก็เขียนตรงนี้ออกไปนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวไพ่ของเขานะคะ ความหมายของไพ่ของเขา 3 2 1 jump 1 ใบที่ 1 นะคะ นี่ ก็จะมีความหมายบอกว่าคืออะไร Cosmic Catalyst คือ What am I standing on the precipice of ขออภัยจริงๆนะคะ คือ <laughs> ไม่เข้าใจในมุมของศัพท์บางตัวที่เขาใช้นะ Cosmic Checkbox ก็คือ place at least one in immovable date นะคะ ก็เหมือนกับแบบเป็นสิ่งที่อยากให้เราทำอะค่ะ อันนี้เนาะ เหมือนกับเป็นคอนเซปต์ และอันนี้ก็เหมือนเป็นสิ่งที่จะต้องให้เราทำ อันนี้อธิบายความหมายเนาะ แต่ละใบก็จะมี เขาเรียกอะไรนะ ส่วนประกอบแบบนี้นะคะ ในส่วนของคำแปลของไพ่ทั้งหมด 44 ใช่ไหม เราก็มาดูในส่วนของที่เป็นตัวไพ่ที่เป็น Q&A ที่เขาบอกอะค่ะ Cosmic Conversation Q&A Cards นะคะ ตัวนี้ Universe เป็นแบบนี้นะคะ ก็จะอธิบายว่าคืออะไร Attribute คือ all oneness คือคอนเซปต์ของมันเนาะ Universe เนี่ยก็คือหมายถึงแบบจักรวาลใช่ไหม คือรวมเป็นหนึ่งนะ ความหมายของเขานะคือ all คือทั้งหมด oneness คือรวมเป็นหนึ่งเดียวนะคะ source คือแหล่งที่มาอย่างเงี้ยนะ universe คืออาจจะเป็นแหล่งที่มาของเป็นจุดกำเนิดของสิ่งต่างๆ อะไรอย่างงี้ divine destiny ก็ได้นะคะ แปลในความหมายพวกเนี้ยได้หมดนะคะ แล้วเขาก็อธิบายตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของอันนี้เป็น potential เป็นคำถามที่สมควรที่จะถาม แบบเนี้ย ถามอาจจะถามเพื่อที่จะให้ปิ๊งขึ้นมา get ขึ้นมา คลิกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย What is my role to play in the greater story unfolding? What is the great cosmic joke คืออะไรวะ How can I connect more deeply with you อะไรเงี้ยเนี่ยค่ะ ก็จะมีคำอธิบายแล้วก็คำถามให้เราได้คิด ได้ฉุกคิด แล้วก็ได้หาคำตอบเนาะ อาจจะได้ พอได้คำตอบมาก็อาจจะแบบมันเป็นเชิงไกด์ให้เรามากขึ้นนะคะ อันนี้ โอเค คอนเซปต์ของคู่มือเขาประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวไพ่เขากันบ้างดีกว่านะ โอเค ตัวไพ่นะ ก็มาในที่ล็อกไพ่แบบกระดาษแบบนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านหลังไพ่สวยงามงดงามมากๆเลยนะคะ นี่ๆๆเฮ้ย ตัวกระดาษโอเคนะ ตัวการ์ด <laughs> ตัวการ์ดเขาโอเคเลยนะ คือมันเป็นกระดาษแบบด้านที่ไม่ได้ด้านแบบถูกๆอะ <laughs> คืออารมณ์เนี้ย มันดูโอเคใช้ได้เลย แล้วก็ไม่ได้มันเงาวิ่งวิ้งวังอะไรอย่างนั้นนะคะ นี่ๆๆโอเค ประกอบกับภาพวาด เฮ้ย เราว่าเขาวาดเองอะ มีความรู้สึกคล้ายๆว่าเขาน่าจะวาดเอง เนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นภาพการ์ตูนเหมือนอารมณ์คล้ายๆการ์ตูน แบบนี้นะคะ แล้วก็มีข้อความด้านบนนี้ เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่เขากันบ้างดีกว่า อ๋อ ตัวการ์ดไม่บางมากนะคะ เนี่ยไม่บางมากจนเกินไปนะ นี่ค่ะ โห สวยนะ เขาวาดออกมาได้น่ารักมากๆเลย นี่ เนี่ย Light grow brighter only by lighting another แต่ว่ามันเป็นเหมือนแบบอารมณ์แบบ ประโยคที่เราต้องไปแปลกันอีกทีหนึ่งอะค่ะ <laughs> แต่ว่าชอบภาพวาดเขานะ Boyfriend ไม่ใช่ <laughs> boyfriend befriend your fear monster ให้เป็นเพื่อนกับความสัตว์ประหลาดแห่งความกลัวของคุณ คือแบบ ถ้ามัวแต่กลัวมัวแต่หนีนะ ก็ไม่ดีใช่ไหม เขาบอกว่า งั้นเป็นเพื่อนกับไอ้ความกลัวนี่ไปเลยละกัน จะได้แบบจบๆเรื่อง Bloom ว้าว Where you are planted close your eyes to open your heart หลับตาแล้วเปิดใจ ปิดตาแล้วเปิดใจ Coming soon อะไรเนี่ย Cut away what is no longer need you for you ตัดอะไรที่มันไม่จำเป็นทิ้งไปเนี่ย ความกลัวมันจะงอกงอกงอกไปเรื่อยๆ ก็ตัดทิ้ง ตัดมันทิ้งไปซะ Deliver your greatest gift to the world โอ้ สวยมากๆ ขอบอกว่าชุดนี้สวย การ์ตูนสวย ภาพสวย แต่ความหมายต้องแปลกันอีกทีค่ะ ต้องไปอ่านกันอีกทีเนาะสำหรับความหมาย แต่ภาพนี่ผ่านเลยอะ ชอบชอบชอบ สำหรับชุดนี้นะมีนกฟีนิกซ์ด้วยดูนกฟีนิกซ์เขาซะก่อน น่ารักปะล่ะ นี่ โอ้ อันนี้สวยงาม The universe want to co-conspire with you. There are no wrong turn ไม่มีการแบบ ผิดทางแล้ว คือมุ่งหน้าอย่างเดียวแล้วอะ ไม่มีต้องอะไรแล้ว ไม่ต้องคิดอะไรแล้วล่ะ Does one journey to the star to be a light, lighten up, trust and act accordingly. Wanted universe creator. ค่อยๆไล่ไล่ไล่ไปเนอะ Universe creator right into the real reality. You are at the divine white point. จะบอกยังไงดี ภาพสวยงามมากมากมาก ถ้าใครชอบแนวนี้นะ จะถูกใจมากๆเลยอะ โห เฮ้ย คือเขาเก่งอะ เขาวาดแบบ อารมณ์แบบเขาใช้พวกปากกาอะไรเนี่ยที่แบบ สีเมจิกเหรอ <laughs> หรือปากกาที่มันเป็นสีๆอย่างเงี้ย แล้วก็เอามาวาดนะ ดินสอไม้สีไม้ ไม่ แต่เราว่ามันน่าจะเป็นเมจิก น่ารักมากๆ อันนี้ถึงชุด Universe แล้วนะ ถึงชุด Q&A แล้วนะ โอ๊ย ถูกใจ ถูกใจ ถูกใจกับภาพวาดนะคะ ความหมายเดี๋ยวว่ากันอีกที <laughs> ยังไม่ได้แปล เพราะว่าแปลยากเล็กน้อยนะคะ แปลยาก แปลยากนะ ก็อันนี้ ด้านหลังก็สวยงาม ด้านหน้าก็สวยงาม ภาพสวยผ่าน ข้อความอะยาก แปลไม่ออก เนาะ การสับไพ่โอเคนะคะ การ์ดเขาโอเคเลย แล้วก็ในส่วนของการกรีดไพ่นะคะ ก็พอใช้นะ ทำได้ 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 โอเค โอเค แต่ว่าชอบข้างหลังมากๆเลย สวยงาม มันดูเป็นแบบ กาแล็กซี่มาก มันดูเป็นแบบจักรวาลมากๆเลยนะคะ ชุดนี้ Deliver your greatest gift to the world โอ้ คุณเนี่ยมีพลังที่จะส่งผ่านสิ่งดีๆ ของขวัญดีๆ คือทุกคนคือผู้สร้างหมดเลยนะ ทุกคนคือ creator หมดเลย เพราะฉะนั้นสร้างสิ่งดีๆ สร้างสรรค์สิ่งดีๆ มอบเป็นของขวัญไว้ให้กับโลกนี้นะคะ โอเค ชุดนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบ ถูกใจ ถูกใจ หลังจาก unbox มาหลายๆกล่องแล้วก็รู้สึกว่า ถูกใจชุดนี้เหมือนกันนะคะ ด้วยภาพของเขาเนี่ยทำให้แบบดูแล้วมีความสุขสนุกสนานมากขึ้นนะคะสำหรับไพ่ชุดนี้ The Cosmic The Cosmic Journey Oracle นะคะ ชุดนี้เป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบชุดนี้นะ ก็ลองดูอันนี้ที่ไหนนะ Asia Books ใช่ไหมชุดนี้นะคะ เป็นอะไรที่น่ารักสวยงามงดงามเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ชมกันด้วยนะคะ ถ้าเกิดไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆกดติดตามไว้ได้เลยสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ